โอเค มาแล้วว่ะ ได้เล่นแล้วว่ะ มาดิ ตัวนี้ซะด้วย ตัวนี้ซะด้วย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าหมูพาปั่นนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมค่าย PG นะคุณความลับคลีโอพัตรานะ ไปเอาที่200นะ600เลยวะ คูณ3ละ 1,200ครับ200เองเหรอ10มา10มา400เอ๊ะไม่จ่ายเลย560โอ้ยนึกว่าจะมา เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เฮ้ย ถ้าไหลต่อนี่นะปังแน่นอน ผมไม่จ่ายเลยครับ จัดไปเป็นหมื่นแล้วตอนนี้ scatter 2ตัวครับ เขาลืมไปแล้วว่ะ Q มาคูณ3คูณ4คูณ5 3,200เฮ้ยเฮ้ย2,000 9มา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 อีก1,100ครับ Q มา1 Q มา2 scatter มา1 scatter มา2 2,800โอเค โอเค 1,200ป่ะ scatter มา1ตัวแพง มาแล้ว408มาแล้ว มาแล้วครับ3,600 ไปต่อครับ เมื่อไหร่จะเข้า เมื่อไหร่จะเข้า 1,000 ว่ะ 1,500 นะ ตัวแพงมาแล้ว ตัวแพงมาแล้วคูณ4 2,100 โอ้โห รอแค่ scatter นะ ยังไม่มาเลยเนี่ย ลุยกันต่อครับผม Q มา1 Q มา2 Q มา3 Q มา4 Q มา5 Q มา6 Q มา7 โอเค 5,700ก้อนโต โอเค มาแล้วว่ะ ได้เล่นแล้วว่ะ ได้เล่นแล้วว่ะ มาดิ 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 มาแล้วครับไปมาอย่างนี้ คิวมาต่ออีก 4,300วายมาอีกแล้ว scatter มาอีกรอบ โอเค 4,700 เจอย่างนี้ 1,700ว่ะ ไปฮะ ไม่จ่ายหนึ่งแล้ว ตัวนี้ซะด้วย ตัวนี้ซะด้วย 6,300เลยนะ มาอีกแล้วโอ้ย3 ทีครับ โอเค ไม่จ่ายแล้วว่ะ ไม่จ่ายแล้วว่ะ โอเคครับ 17,000อันนี้ก็ปังนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องน้าหมูพาปั่นนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวน้าหมูปักหมุดไว้ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ